ขาวสวยใสมั่นใจ พาสเบอร์รี่ คอฟฟี่เมต ความสุขที่ยากจะห้ามใจ
กลับมาบันเทิงร้อยแปดค่ะ กาก้าและกูกู้วันนี้มาเจอคุณผู้ชม
อืม
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปคอนเสิร์ตกัน
อ่า
อ่ากาก้าโชว์ระหว่างที่กูกู้นะคะ คอยเก็บขยะอยู่ด้านหลัง เพราะว่าคนไปเยอะมากคงต้องมีทิ้งถุงพลาสติกน้ำเนิ้มอะไรกันบ้างนะคะเอาล่ะ
เออ ใช่
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวของคนในวงการคนต่อไป ช่วงนี้เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราก่อน
อืม ใช่
Pasberry ค่ะ เอย่า Wonder White Open Rose เป็นครีมปรับสีผิวกระจ่างใส ลดปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ท้าพิสูจน์ได้ใน สอง สัปดาห์ ช่วงนี้ลดราคาด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องสำอาง
อืม เอ๊ะเออเดี๋ยวนะเอออ่านไปโบมันเบี้ยวเดี๋ยวพี่ช่วยจับเอาอ่านไป
ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสาม ศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดศูนย์สองถึงห้า
อ่าโบมันเบี้ยวอ่าอ่านไป
อืม เอ๊ะโบหรือเขาฮะ
อืม
โบใช่ไหมฮะ
โบมันเบี้ยวเอ
อ่า
ออืม
นี่นะคะ ใบหน้าของกาก้าขาวใสได้ขนาดนี้ เพราะว่ากาก้าใช้พาสเบอรี่อ่า
อ่า แล้วก็
กาก้าต้องบินมาซื้อนะคะ อีกอันหนึ่งนะ กินกาแฟกาก้าต้องใช้
อืม
CoffeeMate ความสุขที่ยากจะห้ามใจ และนี่กาก้าก็อยากได้ด้วยนะ
<laughs>
แก้ว Happy Mug สี่แบบสี่ลาย
ทำไงทำไงถึงได้อ่ะอืม
ทำไงรู้ไหม ส่งเรื่องราวของคุณนะ เรื่องอะไรยังไงก็ได้ที่เป็นเรื่องราวความรัก จะเป็นของคุณของเพื่อนหรือใครก็ได้ค่ะ ที่เป็นแบบน่ารักประทับใจ happy ending ซาบซึ้ง ส่งไปตามที่อยู่ที่ขึ้นอย่างนี้นะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช คอฟฟี่เมทไทยแลนด์ หรือว่าอีเมลก็ได้ค่ะ คอฟฟี่เมท ดอท ไทยแลนด์ แอท จีเมล ดอท คอม แล้วก็ส่งไป
อืม
ห้าสิบ ท่านแรกจะได้รับเซตเนี่ย Happy Mug สี่ ใบให้ฟรีเลย
อืม
อย่างเช่นวันนี้กาก้ามีตัวอย่างด้วย
มีตัวอย่างตัวอย่างเรื่องเออเกี่ยวกับรักรัก
กาก้ามีตัวอย่างเรื่องรักมาฝากนะ นั่นก็คือเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวคู่รักที่เขาเกิดขึ้นในที่ทำงาน
อืม
ซึ่งทำงานคนละแผนกอ่ะอันนี้เป็นคนที่เรารู้จักเลย
อืม
เขาอยู่กันคนละแผนก แต่เขาอยู่บริษัทเดียวกัน ผู้ชายเนี่ยเป็นเซลล์ค่ะ เป็นเซลล์ที่มั่นใจในตัวเองสุดๆส่วนผู้หญิงอยู่ฝ่าย
อืม
marketing หรือว่าทำการตลาดแล้วก็คอยคิดคอยวางแผน
ทำการตลาด
เขาก็เลยต้องทำงานร่วมกันเซลล์กับการตลาดเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันตลอด
ทำงานร่วมกัน
แต่ทุกครั้งสองคนนี้ไม่เคยจะไปในทิศทางเดียวกัน เถียงกันตลอด
ไม่ค่อยกินเส้นกันอืม
เออเถียงกันตลอดนะ ประมาณว่าเซลล์บอก อุ้ยคิดอย่างนี้มันขายไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่น blah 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 จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ผู้หญิงก็ถูกย้าย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการเถียงเนี่ยนะ แต่ว่าอยู่ๆเจ้านายก็ย้ายตำแหน่งให้ไปดูงานที่สิงคโปร์หนึ่งปี
อืม
คือตอนครั้งแรกที่เขาย้ายไปผู้ชายก็รู้สึกโล่ง แรกๆ แต่ไปไปมาๆผู้ชายรู้สึกใจหาย
อ่า
เอ๊ะไม่ได้เถียงกับคนนี้ เอ๊ะไม่ได้เจอหน้าคนนี้
เอ๊ะใจหายแล้วมันหายใจยังไงนะ ถ้าใจมันหายมันจะหายใจได้ไหม
เขาเปรียบเทียบ
อ้าวเหรอ
เปรียบเทียบว่าเหมือนใจมันหายไป
อ๋อนึกว่าหาย
ปกติเคยเจอเคยเถียงหน้าน้องคนนี้ตลอดเวลาเจอกันในที่ประชุมคนนี้เอ๊ะย้ายไปอยู่สิงคโปร์มันดูเงียบๆจนกระทั่งเขาผู้หญิงต้องย้ายไปปีหนึ่งนะแต่ว่าพอหนึ่งเดือนผ่านไปผู้ชายกลับรู้สึกว่าคิดถึงทุกวันเลยอ่ะคิดถึงมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจนสุดท้ายต้องไปแอบไปขอเบอร์เพื่อนในที่ทำงานเดียวกันว่าคุยคนนี้ย้ายไปอยู่สิงคโปร์แล้วเบอร์อะไรก็เลยติดต่อไปก็โทรไปคุยเป็นไงทำเป็นแบบโทรไปแบบตอนแรกก็เป็นไงคุยไปคุยมาก็เลยสารภาพว่าตัวเองเนี่ยคิดถึงอยู่เสมอ
อืม ไม่มีที่จะวาง อืม
แล้วผู้หญิงก็เลยบอกเหมือนกันว่าเออจริงๆเราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันรู้สึกว่า พอเราห่างกันมาเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราคิดถึงเธอนะแอ
คนเคยคุยกันกันทุกวันไง
ใช่สุด
เออพอห่างปุ๊บก็คิดถึง
สุดท้ายจริงๆแล้วเขาแอบชอบกันโดยที่เขาไม่รู้ตัวแอบประทับใจโดยที่ไม่รู้ตัวกันแต่พอต้องห่างกันก็เลยรู้สึกตัวนะฝ่ายชายก็รอฝ่ายหญิงกลับมา
อืม ไม่รู้ตัว ใช่ รู้สึกตัวว่า เหมือนขาดอะไรไปไงอืม
ในที่สุดฝ่ายหญิงผ่านไปหนึ่งปีก็กลับมาประจำที่กรุงเทพแล้วก็จบลงด้วย happy ending เป็นแฟนกัน
น่าเรื่อง
เนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยส่งมารับไปเลยแก้ว Happy Mug
แค่สิบใบแล้วถ้าถูกเลือกไปก็จะไปทำเป็น
ใช่
เอ็ม วี
มิวสิกวิดีโอด้วย
มิวสิกวิดีโออืม
นะคะน่ารักมากไม่มีขายนะสำหรับแก้วเซตนี้
ใช่
ส่วนใคร